الشيطان الرجيم. <clears throat> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. <clears throat> اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. وتكره الصلاة وهو مكفوف الشعر أو الثوب بأن يشمر ثوبه أو يشمر كمه أو يشد وسطه أو يرفع ثوبه عند الركوع أو السجود. นะอันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ <coughs> มักโรห์ในไม่ยังอยู่เลยก่อน ก็บอกว่า วะตุกรอฮุสศอลาตุ และก็มักโรห์ไม่ยัง นะก็คือมักโรห์คนไม่ยังดูนะเพราะไม่ยังนั้น นะมากายอยู่เลยเนาะมักโรห์ตอนนี้คือมักโรห์คนไม่ยัง คนไม่ยังวาฮุวะวาวุนฮานในสภาพเทวะ มักฟูฟุชชะรี นะในสภาพที่ ผม มักฟูฟตรงนี้ก็คือ หมายถึงการเอาไปมัดจุกไว้นะเอาผมไปมัดจุกไว้ นะ เอามัดเป็นม้วยไว้นะเป็น ก็คือเอาไปมัดให้มันเป็น จุกจุกไว้นั่นคือคำว่ามักฟูฟอัชชะรี นะไม่ยังมัดผม สำหรับคนชายแล้วเนาะอิหม่ามซัรกาชีบอกเอาไว้ ว่าไอ้นี่นี่ นะเฉพาะคนชาย นะวายัมบะกีตักซีสุซาลิกะ บิรรอจุลีนะไอ้นี่คือสำหรับคนชายคนหญิงนั้นไม่ได้ คนหญิงไม่ยังมัดผมไอ้นั้นไม่แปลก แต่สำหรับคนชายนะไม่ยังมัดผม ไอ้นั้นถือว่าเป็นมักโรห์ อาวิซซาบิ นะหรือว่าเสื้อผ้า หมายความว่าปันหรือพ่อเลี้ยงถึงเสื้อผ้ามัด นุ่งผ้านุ่งก็ <laughs> นุ่งมันต้องนุ่งอยู่เลยเนาะ หมายความว่าบีไอยูชัมมิโรอันนี้คือตัสวีรมัสอะละห์ทำรูปว่า เสื้อผ้าที่ ยูชัมมิโรก็คือ ปลิ้นขึ้น หรือว่าทะลอกขึ้นนะคำว่ายูชัมมิโรก็คือลากขึ้นไปเซาบาหุ นะปลิ้นขึ้นไปเอายูชัมมิโรอุมมะฮูอันนี้ชัดเจนเลยนะก็คือปลิ้นแขนเสื้อนะยูชัมมิโรอุมมะฮู นะปลิ้นแขนเสื้อนะปลิ้นแขนเสื้อขึ้นไปให้พอถึงแขนนะ ไอ้นั่นก็คือแล้วก็พลางไม่ยั้งในไม่ยั้งอ่ะบินแขนเสื้อขึ้นไปไอ้นั่นคือมักรุห์ เอายชุดดะวัสตะฮู วัสตะชะรี หรือว่าเอาผมไปโพกเขาไว้กลางหัวนะมันก็ อะไรล่ะในหนังเสาติดนั่นเนาะแต่อะไรล่ะ พระเอกแต่ก็ป่าผมไปทำมัดกับบนหัวกลมๆนั่น นะ แต่ภาษาอาหรับก็คือเขาจะใช้คำว่าไซลุนนะเป็นหางคล้ายๆกับหางม้า เอายัรฟะซาบะฮู อินดัรรุกูอี อาวิสสุญูดี อันนี้เราก็ทำกันอยู่ประจำนั่นก็คือการยกหรือว่าทะลอกเสื้อผ้าขึ้นในตอนที่ลงไปรองโกหรือว่าที่ลงไปสุญูดอันนี้ก็มักรุฮ์เหมือนกัน พอเวลาเราตีลงรองโกปั๊บมันยั่งเลยใช่ไหมล่ะตกเสื้อขึ้น ถ้าอิดนะไม่หมักก็ฮิตนะหรือเอาเสื้อมารวบไป นะไอ้นั่นคือเป็นมักรุฮ์ที่เกิดขึ้นในไม่ยั้งมากัน นะเพราะว่ามันทำให้รูปลักษณ์ของไม่ยั้งนั้นไม่เรียบร้อยนะความสงบเสงี่ยมลักษณะท่าทางที่เกิดขึ้นนั้น มันเลยไม่งาม นะก็เลยอุลามะบอกว่าเป็นเรื่องที่มักรุฮ์มากัน เอาชะรุฮู มะกูซน อันนี้ตอบเทวะฮุวะมักฟูฟุชชะรีก็คือวะตุกรอฮุสศอลาตุ วะชะรุฮูมะกูซน มักรุฮ์ที่จะไม่ยังในสภาพที่ผมของเขานั้นมะกูส ความหมายเดียวกันกับที่เล้งมาก็เดียวว่ามักฟูฟุชชะรีนั่นก็คือผมมีการโพกยุกเอาไว้ นะเราพกใครที่ไหวผมยาวนะสุนนะไหวผมยาว ไหวผมยาวถึงก็จะโพกจุกเอาไว้ถึงก็มาไม่ยั้งไอ้นั่นก็คือนะมันจะเป็นมักรุฮ์ เอามารดูดุน ตะฮตะอิมามะติฮิ หรือว่าเรา เก็บรวบผมเอาไว้ใต้ผ้าบั้น นะสำหรับคนที่ไว้ผมยาว นะถึงพอไม่ยั้งปั๊บนะเก็บรวบผมไว้แล้วก็พันผ้าบั้น ปิดเอาไว้นะเอาหางผมที่ยาวๆมันจุกเข้าไปไว้ในผ้าบั้นหรือจุกเข้าไปในหมวกให้เม็ดนะสำหรับหมวกอะไรล่ะ บ๊อบมาเล่อะไรแบบนั้นใช่ไหมล่ะมันจะยาวไปสักอิดก็คือแย่งหางผมเข้าไปเม็ดนะก็ไปในหมวกนั้นเม็ดไอ้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่มักรุห์มากันเพราะมันจะไปเป็นมวยไว้ นะไปเป็นก้อนไปเป็นอะไรแต่เดี๋ยวข้างหลังเขาจะบอกว่าเหตุอะไรที่ว่ามักรุห์ นะสาเหตุอะไรที่ว่ามักรุห์ เราม้วนผมเราผูกผม เขาบอกว่ายุสตะฮับบูลิมันรออาอิงซานั้น สุนัต สำหรับผู้ที่เห็น คนที่ไม่ยั้งนั่น ว่าฮัว มะกูซุชชะรี นะเห็นคนไม่ยั้งและก็พกผม ในสภาพที่พกผม นะว่าฮัวว่าอุนฮาน คนหนึ่งไม่ยั้งและก็ผมนั้นโพกอยู่ เอามุชัมมิรุอัลกุมมิหรือเสื้อนั้น ปลิ้นอยู่นะแขนเสื้อปลิ้นอยู่ กุมกุมก็คือแขนเสื้อ หากใครที่ว่าไปเห็นนะผมของคนไม่ยังโพกอยู่หรือว่าแขนเสื้อนั้นปลิ้นอยู่ ยุสตะฮับบูนะอิฟาอินอายยุฮิลละชะเราะฮูเอากุมมะฮู นะสุนัตให้ไปคลายไปคลีออกเสีย นะผมที่ถูกมัดอยู่นั้นหรือว่า ไปคลีออกเสียแขนเสื้อที่ถูกปลิ้นขึ้นนั่น นะฮะเราหันไปคลีมานะ ไล่ไม่ยั้งก็ต่อยเราเลยเนาะ ก็ว่าสุนัตให้ไปคลีออก วายุฮิลละชิดาดาวัสติฮินะผมที่พกไว้ตรงกลาง ก็คือที่เป็นมวยไว้นั่นนะให้ไปแก้ออกเสียให้ไปคลีออกเสีย ถึงต้องขออนุญาตก่อนไหมล่ะเขาบอกว่าซาวาอุนอาซินัลมุศลลีฟีซาลิกะอัมละ นะไม่ว่า คนไม่ยังจะอนุญาตหรือไม่ อันก็ตะมีมให้มันตัวนะเขาที่อนุญาตหรือไม่อนุญาตสุนัตให้ไปคลีออก ให้ไปเอาออกนะของที่ว่า อะไรล่ะมือเสื้อที่แขนเสื้อที่ปรับขึ้น สาเหตุอะไรนะ ثبت ذلك عن فعل الصحابة رضي الله عنهم นะเนื่องมาจากมีการกระทำของซอฮาบะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมเกิดขึ้นนะเลข14ข้างหลัง เขาบอกว่า ซะบะตะซาลิกะอันอบีรอฟิอินรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัครญะฮูอบูดาวูด นะท่านอบีรอฟิซึ่งเป็นซอฮาบะห์เป็นหะดีษที่อบูดาวูดรายงานในกิตาบอัศศอละห์บาบิรรอจุลยุศ็อลลีอากิซันชะเราะฮู นะบทเทวาด้วยเรื่องของคนชายคนหนึ่งไม่ยัง ให้ละมาก็คือเขาเลี้ยงเฉพาะคนชายเพราะอะไรล่ะนะอบูดาวูดก็ นะมีทัศนะแบบนั้น ว่าชายคนหนึ่งไม่ยังในสภาพที่ผมของเขานั้น มีการโพกเอาไว้ ว่าพรือล่ะหะดีษว่าอันนะฮู อันนะอาบารอเฟ คนชื่ออาบารอเฟนี่อบูรอเฟนี่ได้มัรรอบิฮัสานิน อิบเนอาลีเยน ได้เดินผ่านหลานของนบีที่ชื่อว่าฮัสซันบินอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ วะฮุวะยุศ็อลลีกออิมัน ซึ่งตอนนั้นสภาพของท่านฮัสซันบินอาลีนั้นกำลังไม่ยังอยู่ วะกัดกอรอซะดูฟูรอฮูฟีกอฟาฮู ซึ่งท่านฮัสซันไหวผมยาวนะไหวผมยาวและก็ เอาผมนั้นมามัดไว้ และก็ไปร่วมเอาไว้ที่กอฟาฮูก็คือที่ต้นคอนะก็คือมัดผมไว้ นะมัดผมยุกไว้และก็ตั้งไว้ที่ต้นคอ เมื่อเห็นเช่นนั้นปั๊บฟะฮัลละฮะอบูรอฟิอินอบูรอฟิคนนี้ก็ไป คลีออกนะไปคลายออกผมที่มัดของท่านฮัสซันบินอาลีนะ ฟัลตะฟะตะฮัสนุนอิลัยฮิ ท่านฮัสซันก็เลยหันไป นะหันไปทางอบูรอเฟหันเฉพาะหน้าออกไม่หันก็เลยไม่บาดอายไม่ยัง นะแต่หันออกด้วยนั่นบาดอายไม่ยังเพราะว่า นาเลออกจากกิบลัตแต่นี่คือหันเฉพาะหน้าแต่ออกนั่นไม่ได้หัน ก็เลยไม่บาดอายไม่ยังหันที่เดียวเป็นการกระทำเล็กน้อยไม่บาดอายไม่ยัง บอกสงสัยมากันละเนาะหนึ่งๆก็เคยมาจับผมละอยู่ไม่ยังอยู่ พอหันไปเลยปั๊บเอาอบูโรเฟดอก มุกดอบัน ในสภาพที่ไอ้นี่หันมุกดอบันในสภาพที่ถูกทำให้โกรธนะในหะดีษก็บอกให้อ่านด้วยกับ บินอลินมัฟอูนก็คือมุกดอบัน ในสภาพที่ถูกทำให้โกรธแต่ถ้าเราเลี้ยงว่าในสภาพที่แกโกรธแต่เดี๋ยวก็คือมันนะไม่เหมาะสมกับซอฮาบะห์เหล่าแล้วเนาะ ในสภาพที่แกถูกทำให้โกรธอยู่ ฟะกอละอบูรอฟิอินอบูรอฟิก็เลยแรงขึ้นว่านะคนที่ไปแกะผมก็เดี๋ยวนี้แรงขึ้นว่า อักบิลอาลาซอลาติกะไออิสตามิร นะไม่ยังต่อไปตะนะแกแรงไม่ยังต่อไปตะ วะลาตักดับท่านอย่าได้โกรธเลยฟาอินนีซะมิอตุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลเพราะว่าฉันเคยได้ยินนบีแรงว่า ซาลิกะกิฟลุชชัยฏอน ดังกล่าวนั่นก็คือผมที่ถูกมัดยุกเอาไว้นั่นไอ้นั่นเป็นกิฟลุชชัยฏอน นะก็คือไอ้มากานุยูลูซิชชัยฏอนก็คือเป็นเทที่ชัยฏอนจะห้อยอยู่ และง่ายๆว่าชัยฏอนนั้นมันจะชอบห้อยอยู่ต่ำที่เป็นปมที่เป็นข้ออะไรประมาณนั้น นะ ที่เป็นปมที่เป็นข้อชัยฏอนชอบห้อยอยู่ตรงนั้นก็เลยโดยเหตุนี้เราจะได้ยินผ่านหูมามั่งซึ่งหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่า อะไรล่ะยะกีดุชชัยฏอนุอาลากอฟิยะติรอซิอะฮะดิกุม นะว่าจะมีชัยฏอนมาอยู่ โพกมาอยู่มัดมาอยู่ห้อยอยู่ที่ นะอะไรล่ะต้นข้อของคนหนึ่งคนใด พอนอนเขานั้น ซาลาซาอุกอเดนมีสามนะสามปมด้วยกันอิซานามา นานพอเขานอนลง บิกุลลิอุกดะเตนยัดริบุอะลัยกะไลลันตอวีลันชัยฏอนจะอยู่เกาะอยู่ตรงนั้นเลยนะตลอดคืน ฟาอิซาอิสตัยกอซอฟะซักรัลลอฮะพอเราตื่นปั๊บเราก็เลยซิกเกตตรงนี้ก็คือดออตื่นนอนเพราะว่าดออตื่นนอนปั๊บอินฮัลลัตอุกดะตุน นะก้อนหนึ่งหรือว่า อะไรล่ะคอหนึ่งที่ชัยฏอนเกาะอยู่นั้นก็จะคลายไปนะจะคลายไป เพราะว่าอิซาตะวัดดออินฮัลลัตอุกดะตานี่พอเราอาบน้ำมายังปั๊บอีกอันหนึ่งก็จะคลายไปที่เขาผูกตั้งไว้นั้นผูกให้ชัยฏอน มาอยู่ผูกอยู่นั้น คลายไปสองอันแล้วเหลืออีกอันหนึ่งฟาอิซาศ็อลลาอินฮัลลัตอัลอุกอดู นะพอมันไปไม่ยังปั๊บ ทั้งสามจุกนั้นทั้งสามก้อนนั้นก็คลายเม็ดมันหมดนะจากหะดีษตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะนะเข้าใจได้ว่าชัยฏอนมันชอบอยู่ที่โพกที่เป็นเงินนะอะไรประมาณนั้นก็เลยได้นี่มักซุดที่ว่านะเขาไม่ให้โพกผมเอาไว้พอไม่ยั้งนั่นก็คือแต่เดี๋ยวชัยฏอนมันจะไป อยู่ตำนั้นถึงแต่เดี๋ยวมันจะไปทำให้เราไม่คอโชเนี่ยไม่ยั้งอะไรประมาณนั้น มันคือเหตุผลของมัน ต่อไปว่ายุกรอฮูฟิศศอลาติไอ้นี่เรื่องอื่นละ ในเรื่องของท่ายืนลาวที่นี่วายุกรอฮุฟิศศอลาติมักโรห์ในไม่ยังมักโรห์อะไรนั่นอัสซอฟดูตัวด้านตกไปซะเลย นะอัสซอฟดู อะไรอัสซอฟดูล่ะวะฮุวะอิลซอกุอะฮะดิลกอดะมัยนิบิลอุครอก็คือการที่เรา เอาตีนหนึ่งมายืนติดแนบชิดกับอีกตีนหนึ่ง สองตีนยืนติดกันนะมันก็เคารพธงชาตินะยืนตีนติดกันทั้งหมด ห้าการยืนตีนติดกันพันนั้นก็เรียกอัสซอฟดูนะมันเป็นสิ่งที่มักโรห์ที่เราจะกระทำในไม่ยั้งเช่นเดียวกัน เพราะอะไรล่ะเพราะว่าวัสซุนนะตุเพราะว่าซุนนะห์ในการยืนของผู้ที่ไม่ยั้งนั้นอายุฟัรริกะ บัยนะฮูมากอดรอชิบริน จะต้องยืนแยกกันระหว่างสองตีนของเรานั้น นะสักประมาณขนาดกอดรอชิบริน นะชิบรินหนึ่งก็คือคืบหนึ่งนะคืบหนึ่งเขาวัดนั่นก็คือวัดจากนะตั้งมือก็ราบพื้นบางท่านี่ ให้นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนั้นนะตั้ง ก็เรียกว่าอะไรเป็นเส้นตรงเสมอกัน จึงจะนับนั่นก็คือนับจากหัวแม่โป้ง ไปจนกระทั่งถึงสุด นิ้ว คลอนิ้วก้อย เดี๋ยวเราเข้าใจว่าคืบหนึ่งนั่นก็คือพันนี้ใช่ไหมล่ะที่เราเข้าใจกันก็คือคืบหนึ่งก็คือนิ้วโป้งและก็นิ้วชี้ อันคือคืบหนึ่งเราเข้าใจพันนั้นแต่ความเป็นจริงเวลาเขานับก็คือเขาจะนับพันนี้ นิ้วโป้งกับนิ้วก้อย พันนั้นอันคือชิบรุ่นหนึ่ง คืบหนึ่งคืบหนึ่งวัดสักประมาณไหนได้ล่ะ เสมาดับขีลับกันละในเรื่องของคืบหนึ่ง มาดับชาฟีอีบอกว่า แต่ว่าทางเสมาดับเห็นตรงกันว่าคืบหนึ่งนี่เท่ากับ6 นิ้วนะซิตตะตุอาซอบะ มาดับชาฟีอีบอกว่าคืบหนึ่งก็คือ15 เซนติเมตรโดยประมาณนั่นก็คือเท่านี้15 เซนติเมตรก็คือครึ่งไม้บรรทัดมาดับอื่นก็คือ11 เซนมาดับอื่นไปแล้วก็คือ8 เซนไอ้นั่นมาลิกีนะของเราก็คือ15 เซนแสดงว่าเราต้องยืนสักประมาณ มาดับชาฟีเรายืนสักประมาณ15 เซนให้เท้าห่างกันก็คือครึ่งไม้บรรทัด นะได้ประมาณเท่านี้พอดีแล้วเนาะมันก็ส่งตัวได้พอดีแต่ถ้าเรายืนติดกันมันปั๊มดีล่อมเลย นะ วายุกรอฮูฟีฮาไอฟิศศอลาติอัสซอฟนุ และมักรุฮอีกข้อหนึ่งล่ะ ก็คืออัสซอฟนุอะไรอัสซอฟนุล่ะวะฮุวะอัลกิยามุอะลาอิฮดะริจลัยฮิ ก็คือการยืนบนเท้าข้างเดียวบนขาข้างเดียว วะลิอติมาดุอะลาอิฮดาฮุมาดูนัลอุครอ นะยืนอยู่บนขาข้างเดียวขาอีกข้างหนึ่งไม่ใช้งาน นะอันนั้นก็เรียกว่า อัสซอฟนูก็คือเป็นสิ่งที่มักรุฮ์มากัน นอกจากเรามีเหตุจำเป็นไอ้นั้นไม่ไร เช่นเราเหยียบเล็กโคนเหยียบเบื้องขวดนะที่ยืนไม่ยั้งในตีนที่เหยียบนั้นไม่ได้อันนั้นก็เรียกมีฮายัตก็เลยมันไม่มักรุฮ์เรายืนข้างเดียวก็ได้ ต่อไปว่ายุกรอฮูฟิศศอลาติลคอสรุ นะมักรุฮ์ข้อต่อไปก็คือ ในไม่ยัง มักรุฮ์อัลคอสรุ อะไรอัลคอสรุล่ะ อัลคอสรุก็คือว่าฮุวะวัดอุยะดีฮิอาลาคอซิรอติฮิ คือการที่เราวางมือเอาไว้ บน คอซิรอคอซิรอก็คือสีข้างหรือว่าข้างโครงนะวางมือไว้ข้างโครงก็คือยืนไม่ยั้งมือเท้าเอว นะยืนไม่ยั้งมือเท้าเอวไอ้นี่มักรุฮ์เหมือนกัน นะบางอุลามะบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะในไม่ยั้งนอกไม่ยั้งก็ยืนเท้าเอวมักรุฮ์เหมือนกัน ไม่พอใจใครถึงยืนเท้าเอวเลยนะก็ที่เดียว ไอ้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่มักรุฮ์เหมือนกันไม่ว่าจะในไม่ยั้งหรือนอกไม่ยั้ง และคำว่าคอซิรอห์นั่นก็คืออัลจัมบุไอ้นี่ความหมายของมันก็คือสีข้างนะเราที่ยืนไม่ยั้งเอามือเท้าเอวแบบนี้นะมักรุฮ์ ต่อไปมักรุฮ์ข้อต่อไปล่ะ นั่นก็คือวายุกรอฮูฟีฮัตตัสวีบุ มักรุฮ์ที่เราจะตัสวีบอะไรคือตัสวีบเขาจะบอกต่อไปแต่เดี๋ยว วัตตักวีซุ และก็ตักวีสอะไรก็จะบอกต่อไปแต่เดี๋ยว วัลอิชคอซุ นะและก็อิชคอส อะไรจะบอกต่อไปมากันแต่เดี๋ยวฟิรรูกูในตอนรองโกห้ามาเลขข้อแรกนะ ก็บอกแล้วมักรุฮ์สามสิ่งหนึ่งมันตัสวีบสองมันตักวีสสามมันอิชคอส อะไรตัสวีบล่ะฟัตตัสวีบุ ตัสวีบเทวะมักรุฮ์เทวานั้น นะสามสิ่งนี้นี่ มันเกิดขึ้นในรองโกทั้งเพศ หากการรองโกเทวะมักรุฮ์ในสามลักษณะนี้คืออะไรบ้าง ฟัตตัสวีบุ อัลมุบาลากะตุฟีคอฟดิรรอซี ก็คือการที่เราก้มลงเกินไปนะก้มหัวลงไปมากเกินอันนั้นคือมักรุฮ์ นั่นก็คือว่าการรองโกที่สมบูรณ์นั่นก็คือการที่หลังของเราและก็แผ่นหลังของเราและก็หัวของเราเสมอกันนั่นคือการรองโกที่สมบูรณ์ แต่ถ้าหากว่าเราก้มหัวลงไป นะก้มหัวลงไปข้างของเราจนกระทั่งว่าติดออกใช่ไหมล่ะข้างเราติดออกแสดงว่าหัวของเราลงไปมากเกินไอ้นั้นมักรุฮ์นะเขาเรียกว่าตัสวีบ วัลอิชคอซุและก็คำว่าอิชคอสก็คือรฟอุรรอซีอันอิสติวาอิซซุฮริซอฮริ นะการที่เรายกหัว ขึ้นเกินไปเกินจากแนวตรงของหลังนะหลังตามจริงมันตรงแหละแต่นี่เราทกหัวขึ้นเราก็แบบทกหัว อันนั้นก็เรียกอิชคอสกับมักรุฮ์มากัน นะก้มหัวลงไปสักแรงจนกระทั่งไม่เบื้อกับหลังกับมักรุฮ์ทกหัวขึ้นไปเวลาลงก็กับมักรุฮ์มากัน นะแสดงว่าต้องให้ตรง วัตตักวีซุตักวีซุซอฮรีส่วนตักวีสก็คือการลงเกาะแบบหลังไม่ตรงลงเกาะแบบโค้งๆนะลงเกาะแบบหลังโค้งๆไม่ตรงไอ้นั่นก็คือมักรุฮ์มากัน ซึ่งวัสซุนนะตุมัดดุซซอฮรี นะซึ่งซุนนะห์จริงๆมันนั่น ก็คือการที่เราให้หลังของเรานั้นยืดตรงเสมอกับหัวเลย อันนั้น ต่อไปว่ากอลัลอัศฮาบุยุกรหุอัยยุศ็อลลียัรรอจุลุ นะอันนี้ก็คือตำแหน่งของการไม่ยั้งล่ะ อัศฮาบชาฟีอีบอกว่ามักรุฮ์ที่เราจะไม่ยั้ง ว่านะคนชายไม่ยั้งว่าบัยนายาดัยฮิมรออะตุน ซึ่งข้างหน้านั้นมีคนหญิงอยู่ นะก็มักรุฮ์มากันนะคนหญิงนั่งกันอยู่ ถึงเราไปถึงก็ไม่ยั้งพับเข้าไปนะคนหญิงอยู่ข้างหน้าอยู่ไอ้นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่มักรุฮ์มากัน เอารอจุลุนยัสตักบิลูฮู หรือว่ายังคนชายที่อยู่หันหน้ามายังเขาอยู่ถึงเขาไปไม่ยั้ง นะตรงนั้นสิ่งหน้ามันชนกัน นะแต่เดี๋ยวเราตีหัวไม่ใช่ใดนะพอไม่ยั้งถึงกับหัวแต่เดี๋ยวพอ นะเวลาเขายกกันใช่ไหมยกพ่อตักเบตอัลลอฮฺอักบัรยกมือไม่ยั้งขาไม่ยั้งปั๊บจึงเดี๋ยวหันมาเล่หน้ากันที่นี่แต่มันหัวดอกนะนี่ก็เหมือนกันนะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้น เกิดขึ้นหรือเพื่อที่จะให้เกิดความคอชอ ก็เลยมักรุฮ์ที่เราจะไม่ยั้งนะโดยข้างหน้ามีคนชายหันมายังเราฟาอินญะลาซัรรอจุลุฟิลมัสยิดิ ถึงแต่ว่าสมมติว่ามีคนนั่งอยู่ในมัสยิด แรกๆมันนั่งหันหน้าไปเอินดู ถึงพอมีคนมาไม่ยั้งปุ๊บวัสตักบาลัลมุศอลลีมันก็หันมายังหันหน้ามายังคนไม่ยั้งแต่แรกมันหันหน้าไปตาเอินดีๆนี่แหละพอเขามาตักเบตไม่ยั้งอัลลอฮฺอักบัรมันหันหน้ามาบางก่อนนะแล้วก็มานั่งเล่คนไม่ยั้งอยู่ นะถ้าเป็นปานนั้นนั้นอูมิรอบิลกิยามิมินมัจลิซิฮิ คนแต่ว่าไม่ได้ไม่ยั้งซึ่งอยู่ข้างๆนั้นต้อง ชายให้เขาไปตรงอื่นเสียเพราะคนไม่ยั้งมันไม่โคโชแต่เดี๋ยวยังคนมาอยู่ฟาวเล่อยู่ เอายูฮาววิลา เอายูฮาวลุวะจฮุฮูอิลัลกิบละติหรือว่าใช่ให้มันหันไปทางอื่นเสียนั่งตรงนั้นก็ได้ถ้ามันว่าไม่ไปที่นั่งตรงนี้ ก็ให้มันหันหน้าไปทางอื่นเสียอย่าหันหน้ามาทางคนไม่ยัง นัสอะลัยฮิอัชชาฟิอียุรฎิยัลลอฮุอันฮุ อิหม่ามชาฟิอีได้เล้ง ฮุกมเล่านี้เอาไว้ในหนังสืออัลอุมของแก วะลากานะบัยนะยะดัยฮิรอจุลุนยะตะฮัดดะซุ ถึงถ้าหากว่าเราไม่ยังในสภาพอื่นละเราไม่ยังต่อหน้าเรานี่ ข้างหน้าเรานี่ยังคนหนึ่งชายหญิงไม่ว่าแล้วเนาะยะตะฮัดดะซุกำลังเลงอยู่บิฮะดีเซนยูชาวิชุ ซึ่งเป็น คำพูดเทวะอาจจะทำให้เรานี่ ไขว้เขวนะอาจจะทำให้เรานี่อยู่ชาวิชก็คือสับสนไม่ยั้งไม่ถิ่นไม่ยั้งไม่คอโช ฮะฟาการิฮะดังนั้นการกระทำดังกล่าวนั้นมักรุฮ์ เอายูชาวิชะอะลัยฮิ ฟิลกิรออะติหรือถ้าหากว่ามาทำให้คนไม่ยั้งนั้นอ่านมัวกันแม็ด นะทำมารบกวนคนไม่ยั้ง มานั่งพากันเบเทือนเม็ดเพื่อนก็ไม่ยั้งอยู่จนกระทั่งว่าคนไม่ยั้งนี่อ่านฟาติฮะห์ลงเข้ากันเม็ด นะ มัวกันเม็ดฮารุมาอะลัยฮิซาลิกะ ฮารัมบนคนที่เลงนั้นนะสำหรับการเลงของเขา อันแล้วก็ว่าเลงเผื่อให้ฮารัมนะก็คือไปเลงข้างคนไม่ยั้งนะให้คนไม่ยั้งลงอันนั้นแหละเลงฮารัมเลงของดีก็ดี นะเลงของได้บุญก็ดีนะแต่ไปเลงข้างคนไม่ยั้งจนกระทั่งทำให้คนไม่ยั้งลงนะ อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารัม เอาแล้วสำหรับคนไม่ยั้งล่ะ นะสำหรับคนไม่ยั้งเองรู้อยู่ว่าเขาอยู่นั่งพากกันอยู่ต้องเอินลุยไม่ไปไม่ยั้งไปไม่ยั้งตรงนั้นวะการิฮะละฮูไอลินมุศลลีอัสศอลาตุอิลัยฮิไออิลาซาลิกัรรจุล มักรุห์สำหรับคนไม่ยั้งที่จะไปเลือกไม่ยั้งที่เขากำลังเลงกันอยู่นะก็เลยต้องเลือกที่สักอิดนะเราที่ไม่ยั้งเลือกที่สงบเสงี่ยมเทวะทำให้เกิดความคอชอนะสงบ ทำให้เราได้นึกไม่ยั้งนึกอัลลอฮ์ให้มากสักอิดนะในไม่ยั้ง ต่อไปวะลาตุกรอฮุสศอลาตุอิลันนาอิมิวะตะฮรุมุอะลันนาอิมิวะตุกรอฮุสศอลาตุอิลัลจิดาริอวิชชาคิซินนะจิซิกอละฮูฟิชชามิลีวะตะฮรุมุอะลันนะจิซิบิดูนิฮาอิลิน วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ อัลลอฮุมัฆฟิรลานาฟีมาอัคตอนะวะมาตะอัมมัดนะ
กินข้างเก่งแล้วนะ
ฮะ
กินข้างเก่ง
เหมือนกัน บินแขนเสื้อบินขากางเกงก็คือทำอะไรที่ว่าเป็น ม้วนม้วน เป็นปมปมเอาไว้นั่นคือชัยฏอนมันจะชอบ นะ
แช่เปรียวมันตั้งแต่เรา ผมมักเลยเราเอาหนัง ปิดยุ่งกับเช่มันตั้งแต่เด็กมูราลาบุของกันเลยเจ้
กับบินเรื่อยๆที่หีดอย่างไว้หมากเร่ง
แต่เดี๋ยวเราก็ดู เมื่อมันบ้าตั้ง เรา